บ่แหล้วลูกก็ท่าอยู่เมื่อกี้นี่
เขา ให้ได้น้ำของคุณนาย
กินก่อนแล้วนะครับ
น้ำน้ำคุณนายเอาไหม
ฮะ
ผมจะว่าจะนั่งน้ำ
โอ้
อืม
บักหลายขวด
อืม
ตันทางอยู่พ่อหมอมาเห็นเลยยกขึ้นมาพร้อมเลย
นั่งกันละ เดี๋ยวโจมาให้นะ
อืม
เออ
โอ
ขวดง่าย้
ย มีแรงญ้อนพี่น้องเอ้ย
กินเขาแล้วทอดไข่ ก็ทอดไข่
นี่นั่นน่ะ
ปวดแรง มื้อนี้ใช้บริการพ่อหมอมานวดให้ฮอดบ้านเลยมื้อนี้ หมอนวดประจำตัวเจ้าเดิมเจ้าเก่า
อืมดูดูหม้อพร้อมเลย
เออ ดูหมอพร้อม
หม้อเลยกล้วย
มัก นวดแรงก็แรงได้ มักค่อยก็ค่อย
อืม อืม
เหยียบให้ตายก็ได้
อืมเหยียบให้บ่ยั้งก็ได้
อืม เหยียบให้บ่ยั้งก็ได้
อืมเหยียบหันใจบ่ได้
เออ บ่เซาปวดบ่เซานวด
อืม
เมื่อเวลาหนุ่มๆในกองถ่ายละคร
เหยียบจิตใจก็ได้
เออ
เสาห้ามารวมตัวกันเมื่อไหร่ ความสนุกสนานและเสียง้หัวเราะมาแน่ค่ะ
โอ ย
นี่ขนาดยังไม่มาครบแก๊งมีแค่สามคน
แรงยาวยาวพี่น้องเอ้ย
โดนัทภัทรพลเกรซพลและโอ๊ต
ซื้อแอร์ซื้อแอร์น้ำน้ำเพิ่นหกร้อยไหม
อืม
นาที ซึ่งในฉากที่ทั้งสามหนุ่มต้องเข้าด้วยกัน
แต่ขึ้นสี่ร้อยเลย
อืม
สีหน้าแววตาต้องจริงจังพร้อม
แอร์แบบมันตั้งมัน
อืม
ต่อสู้แต่พอสั่งคัทปุ๊บมีเรื่องให้อำให้แซวกันตลอด
สี่ช่องนะ ลงมาแห้งนะ ซื้อไว้แห้งเลย
ไม่เว้นแม้แต่ผู้กำกับอย่างโอลิเวอร์บีเวอร์ที่หนุ่มๆเขาขอแอบเมาส์หน่อยค่ะ
มันซื้อวะ ซื้อหกร้อยเงินขึ้นมายังก็
อืม
เป็นคนขี้เล่น
ปลานิ้วไหม
ปวดแรงหลายพี่น้อง นั่งเฮ็ดงานมันบ่ได้ยืดเส้นยืดสาย
หัวน่ะ อืมแม่น
อยู่กับความเครียด อืม
จะเล่นก็เล่นเลยอะไรเงี้ยแล้วเอาเรื่องมาเหมือนแบบปนเป็นเรื่องจริงจัง
งานกับเอกสารกับความเครียดกับเงินกับคำ โอ้ย ได้ผ่อนคลาย
แต่บางทีพอพอมีแต่พวกพวกเราผู้ชายอยู่เขาจะ
อืม เลาขึ้นเหยียบยามไอ้ถกขาออกไป เหยียบหม้องใหม่นี่มีแรงยาวยาว
เขาจะหงุดหงิด บอยผู้หญิงมานั่งตรงนี้ดิสาวๆมานั่งนี่ดิ
อืม
พอเขามา พอเขามาเออวันนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม ไม้คันเท้าเลา บ่แม่นไม้ตะพดเดะนั่น โอ้ มื้อนี้เจ็บคิงแต่มื้อวานล่ะ แต่ว่า อั่น มื้อวานนี่กินยาก็เลยหลับไปเลย ว่าสิเอิ้นพ่อหมอมาก็เลยหลับก่อน
เจ้โอ้เสียดายเลย
อืม พอดีมื้อนี้ก็เลยไปตลาดพอดี
เนาะไปขอกันจิ
ขี่รถสวนพ่อหมอพอดี โอ้ยได้โอกาสเลยบัดนี้
อืม ดวงดีมั้ย
เลยโชคดีได้นวดมื้อนี้
มันมีแนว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 น่ะตัวแนวสุกใส่ตัว
อืม อืม
เรื่องดวง
ปวดแรง เส้นไอ้เข้าเปี้ยงเขาเอิ้น ปวดแขน
พอมีมาทั้งหมดห้า
ปวดแขน
รวมนางเอกมาด้วยมันก็สนุกดีนะครับ บอกได้เลยว่านอกจากพวกเราสามคนแล้วเนี่ยยังมี
พู้นน่ะ ถกขาออกนี่มีแรงยาวยาวพู้นนะ
ความปั่นป่วนบอกเลยว่าแต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยมันมีความระทึกอยู่แล้วนะครับผมบีเวอร์ของเรากำกับบอกได้เลยว่านายบีเวอร์เนี่ยของแท้ของจริงแน่นอนนะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเสาห้านะครับผม้
อืม โอ ย
พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันใหม่ช่วงหน้าครับ
ยาวยาว เฮ็ดงานหลายก็เมื่อย นั่งบัดนี้ ชั้นหนึ่งชั้นสี่บ่ได้ออกกำลังกายบ่ได้ย่างจักเทื่อ ขี่ อั่น ขึ้นแต่ลิฟต์หลายมันสิเป็นรอย
เจ้
อืม พู้นน่ะ โอ๊ย เหยียบหลังพี่น้อง อ๋อ เบิ่งโลดว่าน้ำหนักสิส่ำใดบ่ <laughs>
<laughs>
จนว่า จนว่าเสียงจนบ่มีฮอดสิหม้องนี้
นี่
เออ
รสดีสูตรใหม่ที่ผสมวัตถุดิบจากธรรมชาติ อร่อยกลมกล่อม
อืม พู้นน่ะ
หอมกระเทียมจัง
เหยียบขึ้นปานเหยียบกระสอบข้าวแม่นบ่ <laughs> โอ้ จักจักน้ำหนักผู้
ไม่ธรรมดา
อั่น เหยียบหลายกว่าหรือผู้ถูกเหยียบหลายกว่ากันเด้อมื้อนี้ อืม
ทับไฟในฮ้อยเคนในละครในฮ้อยทมิฬไม่ได้มีแต่เรื่องบูบูนะคะ
พู้นไม้คันเท้าไอ้ ไม้อั่นค้ำเหยียบเลา
เรื่องรักก็มีค่ะ คืนนี้ผู้ชมจะได้เห็นหวานของพระนางไอ้เคนกับคำแก้ว
มันธรรมดาเดะนี่ ใช้บริการมาตั้งแต
สัมพันธ์แบบพี่น้อง่
อั่น
ค่อยๆก่อตัวแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว
ท้อง
นี่หนูในท้องสิ
ทั้งคู่
เออ
นอกจากความหวาน
เลาก็นวด
เป็นจังได
ที่แล้วแอบปนฮานิดๆกับฉากแหย่ไข่มดแดงในตำนานที่หลายคนชื่นชอบ
เข้าเส้นพู้นน่ะ พู้นน่ะโอ๊ยกด
นอกจากเราจะได้เห็นวัฒนธรรมของชาวอีสานแล้ว
มันตึงแล้วมันไอ้เข่งอยู่หม้อง
จังหวะตอนที่คำแก้วโดนมดแดงเล่นงานนี่แหละค่ะ ปัดตรงนั้นก็ไม่ได้ ปัดตรงนี้ก็ไม่มีอ้าว
โอ๊ยให้เขา
แล้วจะให้ในฮ้อยช่วยยังไงล่ะคะเนี่ย
เขาเปรี้ยงเลย นี่ล่ะมันไอ้ ปวด ปวดแล้วหย่อนไปฮอดไอ้ไหล่พู้นเดะนี่ เวลาแขนเราน่ะยกบ่ขึ้นบัดนี้
หลวงพ่อนี่นวดหลวงพ่อหามือโทษเอาโทษเอา
อืม หลวงพ่อเพิ่นก็นั่งเดะ
เออนวดอืม
เพิ่นนั่งโดนนั่งเทศน์นั่งนี่มันก็ปวดแหล้ว
เออ อืมเออ เครื่องวิ่งได้บ่เพิ่นว่า
แม่น
ถ้าคันนวดมันเบาตัวนะ
แต่ อั่น เราธรรมดาเฮ็ดงานจั่งซี้เขาก็ยังเมื่อยนั่งนำโต๊ะเก้าอี้
อืม
ได้ลุกแต่ยามไปเข้าห้องน้ำ
ให้ทางบันเทิงมาม่วนซื่นไปพร้อมกันค่ะ ส่วนรายการ Woody Show สัปดาห์นี้มาเต็มอิ่มไปกับเรื่องราวความรักของเชียร์ที่คำพร
ค่ำมาเฮ็ดกับข้าวก็นอนบ่ได้ออกกำลังกาย
หลายๆ คนคิดถึงผลงานของเธอทางหน้าจอช่อง เจ็ด เอชดีวันเสาร์นี้รอชมในรายการ Woody Show ได้เลยค่ะ
ชีวิตมนุษย์ไอ้ แม่บ้าน
ซึ่งครั้งนี้เชียร์ไม่ได้มาคนเดียวควงคู่มากับหวานใจหนุ่มมิกธนพล
กับข้าวสั่วสิแล้วแต่ละมื้อ
พร้อมเปิดเผยเรื่องราวความรักแบบหมดเปลือกที่สุดแสนจะโรแมนติก ตั้งแต่เริ่มต้นศึกษาดูใจกันไปจนถึงขั้นวางแผนเรื่องอนาคตกันเลยค่ะ
บ่หน่วยอั่นบ่เมื่อยก็บ่ได้นวด
งานนี้บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์จะฟินจิกหมอนขนาดไหนห้ามพลาด
โอ้ย
แถมเชียร์ยังฝากความคิดถึงมาให้แฟนๆช่อง
ปวดแรงพี่น้องเอ้ย
เจ็ด เอช ดี อีกด้วยนะคะ
ก็คิดถึงค่ะนะคะ ก็ไม่ได้ยืนสัมภาษณ์ถือมาอย่างนี้มานมนานนะคะ
อืม
มีแฟนๆที่น่ารักหลายๆคนก็คิดถึงแล้วก็ชอบถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะแบบมีผลงานอีกกับช่องเจ็ดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
พู้นน่ะ โอ๊ยกดลงสิพู้นน่ะ
ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นติดตามรายการเลย
ป๊าดนิ้วมือ
ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่เชียร์ว่า ไม่เคยพูดอะไรแบบนี้ที่ไหนเนาะก็ดีนะครับ
ให้มันดังเป๊าะมันสิ
ก็เป็นอะไรที่มาคุยกับพี่วูดดี้ก็สบายใจด้วย
อืม
เพราะเรารู้จักกันอยู่แล้ว
พู้นน่ะ
ก็เรียกว่างานละเอียดค่ะวันนี้ ต้องบอกว่าบางเรื่องกับทางมิกเองเชียร์ก็ไม่เคยรู้ว่าแบบทำอย่างนี้ด้วยเหรออะไรแบบเนี้ยว้าวซ่ามากค่ะ
อืม อันนี้สเปรย์แม่นบ่นี่ พู้นน่ะเบิ่งกลิ่น เบิ่งไอ้ ไอ้สเปรย์เลาฉีดพู้นเลาบ่แพงจักเม็ดเดะ
ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เชียร์มีโอกาสได้กลับมานะคะอยู่บนหน้าจอของช่อง
ฉีดห่วยห่วยพู้นดังปดปดได้ยินบ่พี่น้องเสียงดัง
เจ็ดเอชดีด้วยนะคะแล้วก็มาอยู่ในโชว์ที่น่ารักมากๆ คือ Woody Show นั่นเองนะคะ
แบบ
วันเสาร์ห้าโมงเย็นห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ รับรองว่าเรื่องที่จะได้เห็น้
โอ ย
ได้ชมนะคะ จากเราสองคนคือเปิดหมดเปลือกมากแล้วก็
อยากให้มาสัมผัสรู้สึกว่ามันสิเย็นผ่อนคลาย
เซอร์ไพรส์มากๆจริงๆค่ะ
มันใช่เหรอ
อืม
รอชมเรื่องราวความรักแบบฟินๆของทั้งคู่ในรายการ Woody Show วันเสาร์นี้เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
สเปรย์นี่เต็ม ที่เลยพู้นน่ะลองงัดลง
สวมหน้ากากให้มิดชิดช่วยกันสู้โควิดจากสสสวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อืม ใช้บริการได้แต่ว่าช่วงนี้พ่อหมอก็บ่กล้าออกไปข้างนอกคือกัน
ย่าน
ย้าน
น้องบัวไปบ่ไปโดนแล้ว
เออปกติเลาสิไปหานวดในตลาด
ไปมื้อแล้วมันจะไปโลกาเนี่ย
ขี่จักรยานไป
โลการับจ้างเลย
เออถ้าโควิดเซาก็เอิ้นใช้บริการเลาได้แต่ว่าช่วงนี้เลาบอกว่ารับงานแต่อยู่ในบ้านแถวบ้าน
อืม อืม หน้ากล้วยผมไปบ้านเลิกผมไป
อืม งานข้างนอกเลาบ่ค่อยอยากรับเพราะว่าเลาย้านโควิดคือกัน
โคกกงผมไปหน้าเพียงผมไป ที่กี้เดี๋ยวเว้ยออกบ้านไกลแล้ว
อืม พู้นน่ะโอ๊ยหมุนยาวยาวพู้นน่ะเราใช้บริการบ้านเดียวกันได้อยู่เพราะว่าบ่ได้มีความเสี่ยง
อืมบ่ไกลเลย
เราบ่ได้เข้าไปในตลาด
บรรยากาศชุ่ม
อืมในตลาดก็บ่กล้าไปนวดย้าน
คนชุมนุมหลายจ้ะ
คนโควิดหลาย
คนชุมนุมหลาย
อืมอืมพู้นน่ะเบิ่งเอาโลดพู้นเบิ่งท่าเอาเด้อพี่น้องพู้นน่ะ
งานด้านการศึกษาศิลปะและวัฒนธรรมนั้น
โอ๊ยพู้นน่ะ
คืองานสร้างสรรค์ความเจริญทางปัญญาและทางจิตใจ
แรงคัก
ซึ่งเป็นทั้งต้นเหตุทั้งองค์ประกอบที่ขาดไม่ได้ของความเจริญด้านอื่นๆทั้งหมด
ใส่ลูกใส่ผัวก็บ่ได้
และเป็นปัจจัย
จ้างหมอนวดเลย
ที่จะช่วยให้เรารักษาและดำรงความเป็นไทย
ผู้เพิ่นเชี่ยวชาญทางนี้โดยตรง
ไว้ได้สืบไป
พู้นน่ะโอ
พระบรมราโชวาท
๊ ย
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
มันเจ้าสิงอจนว่าสั่นดึดๆๆๆ โอ๊ย
หน้าไผ่น้ำมันเหรอ
บรมนาถบพิตร
อืม
หน้าไผ่น้ำมัน
คุณผู้ชมคะ
ของไผ่น้ำมัน
ฝีมือไผฝีมือมันเนาะมัน
ช่วงนี้ชมละครชุดไมไวทามิน
เออ
บ่แม่นว่าสิลอกเลียนแบบกันได้ง่าย
ค่ะ
โอ้ยบ่เหลียว
ง่ายเดะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุสิบสามปีขึ้นไป
วิชาไผวิชามัน
เขาว่าข่อยไปนอนที่บ้านมันทุก
อาจมีภาพเสียงและเนื้อหา
อืม
บ้านดอนเขาว่า
ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้เราคนนอนนี้เร็วๆพะนะว่า
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับ
เอ่อ
อันนี้นวดเป็นชั่วโมงเนาะ
ก็นวดคือกันอยู่หมอคือกันอยู่บางคนก็วิชาบ่คือกันเดะ
นวดโดนเนาะ คนนวดเอาแต่เงินเขาเดียวเดียวนะเดี๋ยวเสียท่านอ่อนไง
อันนี้ เออ
เขาว่านวดนวดดีเลย
อันนี้ก็ไปนวดหลายหม้องเวลาไปอบรมอยู่ต่างจังหวัดก็ไปนวดอันบุรีรัมย์อิหยังหมู่นั้นไปเบิดล่ะนำร้านนวดร้านหยังนะแต่
อืม หมอแดงนวดได้หรอหมอแดงอยู่อนามัย
อืม แต่แรงมันบ่ถึง
นี่บ่แต่หมอแดงมันนวด
แม่น แรงบ่ถึง
ครับครับครับกับหมอนี่ไหม
อืม
หมอนี่นั่นอยู่อนามัย
พู้นน่ะ
เอาคือไม่แห้งเห็นมันแบบอะไร
เออโอ๊ยพู้นน่ะเสียงลั่นพี่น้องได้ยินบ่
ปกปกเนาะ
อันดังป๊อดๆนี่อั่น
อืม
บ่แม่นนิ้วมือเดะ
นิ้วตีน
คิดเบิ่งว่าเพิ่นกดนิ้วตีนได้แบบ
เออแบบไหนดี
อันดังโป๊ะได้ส่ำคือคิดว่าสิส่ำใดนิ้วมือคน
บ่บ่ต้องบ่ต้องดึงดิ
มันว่าเว้าโพดเดะพู้นน่ะแต่เราหักเองเราก็หักบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เวลาสองทุ่มกว่าเลาก็ไอ้ใช้บริการนวดหนังกำลังเล่นพอดี
เอามาให้เขาให้ดิ
อืม
บ่เงินเราตีบ่เป็นเก็บมาให้เราเป็น
แต่ขนาดไอ้ลูกเลาแท้แท้ก็ยังเรียนวิชานำเลาบ่ได้อยู่ บ่แม่นว่าสิเรียนได้ง่ายง่ายเดะแม่นบ่
โอ้ยเฮ็ดบ่ได้หรอก
อืม
คนต้องใจสู้ใจอดทน
บ่ อั่น ใจเอา บ่รักวิชา บ่ถ่ายทอดเอาอีหลีนี่จ้างก็บ่ได้
อดทนตัวจังได๋จะไม่ขี้คร้านบ่ได้จะไม่เฮ็ดโอ๊ย
แม่นบ่ เออขี้คร้านบ่ได้เลย
ที่นำอร่อยโอ๊ยได้แล้วเหรอวะ
อืม
เออมาเสียท่านอ่อนท่านนั่นอยู่
แต่ขนาดเมียยังนวดบ่เป็นแม่นบ่
บ่
นั่นเห็นบ่ ขนาดเมียพ่อหมอเองก็ยังนวดบ่ได้
อืม น้าพนักเนาะ
เออ
บ่ได้ดอก
วิชาไผวิชามันเพิ่นว่า
อืม
อันนี้ก็นวด
โอ้ตายดอกเขามีวิชาติดตัวของบ่ตาย
อืม
ก็บ่อยากค้านต้องขยัน
โอ้ แม่นแม่น
มีเท่านั้น
ว่าแต่ขยันบ่ตายคนแม่นบ่
อืม มันแรงสวมผมบ่ย่าน
อืม
แรงไปสวมไปเขาหาอะไรเขา
แนว ขามือมีตีนมีครบแต่ว่าขี้คร้านแม่นบ่ตายคือเก่าแม่นบ่
รวยบ่ได้ เออคือพวกที่เรานอนในเฮียนน่ะ
อืม
แบมือหาหยิบเงินเงินของเฮียนที่ยังบ่ซื้อเหล้าเขาไปอะ
อืม อันนี้เลาอายุพ่อหมอเท่าใดเกาะ หกสิบเท่าใดเกาะ
หกแปด
หกสิบแปด
เกิดสองพันสี่แล้วเก้าหก
พู้นน่ะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกพี่น้อง
เออ
หกสิบแปดปี เจ้าคิดเบิ่งว่าเลาสิแข็งแรงส่ำใด
อืมเรียกแขวเรียกสอง
เลายึดอาชีพนี้ตั้งแต่เลาเป็นเด็กน้อยนักเรียนนวดให้
แค่แขวสองเหลี่ยม
เริ่มต้นจากนวดจากหยังเกาะ เป็น
ผู้ผู้สอนของใจยพลหนึ่งสองคน
พู้นน่ะ ครู ตอนแรกบ่ ไอ้ ลูกค้าคนแรกแม่นครูแม่นบ่ นวดให้คุณครูแม่นบ่
เออผู้ผู้
คุณครูก็เอิ้นเด็กชายเด็กชายวิรัตมานวดให้แหน่ว่าจั่งซี้บ่
ผู้อาจารย์ พูดแล้ววิชารัฐจะ
อืม
กับน้านวดให้ครูก่อนพูดแล้วจะให้คะแนนปะนะวะ
เออ เออ ก็เลยได้ครูวิชามาแต่พู้นก็เลย
เออเธอคือพอเป็นมอนหน่อยเด้
เออ
ตะกี้พอเป็นมอนหน่อยเด้
ก็แสดงว่าไอ้ครูรักพักจำ หมายถึงว่าใส่ใจเอาอีหลี
อืม
เลยได้วิชาจากพ่อมาแม่นบ่นี่พู้นน่ะเห็นบ่เลาใจเอาส่ำใด
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต ไอ้
อืม
สืบทอดจากพ่อมาพู้นเดะนี่บ่แม่นธรรมดาเดะ
นั่นแหละ น่ากินนะ
ซุมนี้อาชีพติดตัวไปตลอด
น่า อืมโบตาย
เออ ผู้บ่เรียนหนังสือก็เรียนคือกันน่ะ
อืม
พร้อมกัน แต่ว่าบ่ป่องคือกันก็มี ก็ ก็คือกันล่ะไอ้
วาง วันหนึ่งนี่สี่ห้าปีตก
อืม
ว่าสองปีเจ็ดขึ้น
อาชีพไอ้พ่อหมอคือกัน แต่ถ้าบ่ฝึกบ่นั่นอีหลีก็เรียนครูเดียวกันอยู่ แต่ว่าบ่เก่งคือกันก็มีจั่งซี้ล่ะเนาะ
บ่
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับคน
อืมผู้พ่อนี่ผู้แม่นี่ขาดเรียนหามือเลี้ยงกล้วย
อืม
ผู้ไปเสียโรงเรียนก็เลยบ่ได้หนังสือ
เออ
นั่นล่ะเรื่องนั้น
บ่ได้หนังสือแต่ว่าก็มีนากินน่ะก็คือนี่ล่ะอาชีพติดตัวแม่นบ่
เออ เออ เออ
เบิ่งเลาสิงัดเด้อบัดนี้พี่น้อง พู้นน่ะ โอ๊ย อีพ่ออีแม่ คันแม่นท่านี้ก็เอิ้นว่าไอ้พวกมวยปล้ำแหม
เออเขาว่าโอ๊ยความ
เออ
กับกับสร้างเนาะ
งัดขาขึ้นแล้วได้ตีมือว่า เออ ยอมแพ้ยอมแพ้ว่าซั่น
เออ
มันธรรมดาเดะนี่ พู้นน่ะเบิ่งเลางัด โอ๊ย อืม ปวดแรงพี่น้องเอ้ย โอ้ย พู้นน่ะ งัดเด้อบาดนี้ โอ้ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวท่าจบวิชานั่นก่อน
อ้ายสิพาข่อยไปไส
ว่าสิดึงแขนในบาดนี้พู้นน่ะ เอาเบิ่งเด้อ
บ่ได้
ต่างที่ไม่ดิ
โอ้ย
ปืนสั้นทายุ
พู้นน่ะ
บ่ได้
ตายตาย
นี่คือคำสั่งของนายฮ้อย
เอาบัดนี้ เดี๋ยวปิดคลิปเด้อบาด
อืม
เดี๋ยวเด้อ เอาไว้สักนิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้พ่อหมอขออนุญาตให้พ่อหมอดึงแป๊บนึง เอาปิดคลิปก่อนจ้า